อยากจะให้เหล่าซือแนะนำตัวเองก่อนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เหล่าซือตั้ม ชื่อภาษาไทยก็คือปิยพงษ์ยันยงฤทธิ์นะครับแล้วก็ชื่อภาษาจีนจูเผิงเต๋อ หลายหลายคนเรียกเหล่าซือตั้มว่าเหล่าซือตั้มหรือไม่ก็ครูตั้มหรืออาจารย์ตั้มแล้วแต่แต่ละคนจะเรียกนะครับก็รู้จักกันในหลายชื่อ
ค่ะเข้าสู่คำถามที่หนึ่งนะคะอยากให้เหล่าซือเนี่ยเล่าถึงชีวิตวัยเด็กค่ะในด้านการศึกษาเนี่ยว่าเรื่องราวเป็นมายังไงบ้างค่ะ
ตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กในเรื่องของการศึกษานะครับก็คือในช่วงชั้นอนุบาลอนุบาลสว่างวิทย์ อนุบาลสว่างวิทย์ก็อยู่ที่ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีส่วนประถมต้นนะครับก็คือเรียนโรงเรียนจิตพิภพพิทยาโรงเรียนนี้เนี่ยครับก็คืออยู่ในตัวอำเภอเมือง ของโคกโพจังหวัดปัตตานีเช่นเดียวกันแล้วพอประถมปลายก็ย้ายเข้ามาในตัวเมืองครับ ก็คือโรงเรียนอนุบาลปัตตานีหรือที่หลายๆคนรู้จักก็คือโรงเรียนดอกบัว ส่วนมัธยมต้นย้ายไปเรียนต่างจังหวัดครับก็คือไปเรียนที่ยะลาโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงสอง อยู่ตำบลทุโป นะครับ ของจังหวัดยะลาแล้วก็มัธยมปลายก็จะเข้าสู่ ในเมืองละของยะลาเหมือนกันนะครับก็คือโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเลย
ค่ะก็ได้ข่าวว่าช่วงในวัยเรียนของเราซือเนี่ยมีปัญหาในด้านการเงินการเงินใช่ไหมคะอยากจะอยากจะทราบว่าเราซือเนี่ยก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้ยังไงคะ
ในช่วงมัธยมช่วงประถมถ้าเกิดว่าพูดย้อนไปในช่วงอนุบาลจนถึงประถมนั้นการเงินของที่บ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าที่บ้านค่อนข้างจะมีฐานะในช่วงวัยเด็กแล้วก็คุณพ่อ เคยเป็นรองนายกเทศบาลตำบลนาประดู่นะครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาในช่วงนั้นสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเรียนของหลอดเซตั้มมันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของการศึกษาสักเท่าไหร่หนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าชีวิตครอบครัวมีพร้อมแล้วนะโมเมนต์นั้นแต่เมื่อเข้าสู่มัธยมต้นนะครับก็ครอบครัวเริ่มมีปัญหาทางด้านการเงิน ก็เลยทำให้มีการขัดสนในเรื่องของการใช้เงินในการศึกษา หลังจากมัธยมสามนะครับที่คุณปู่ของเราเซตั้มเสียไปก็ มีคุณลุงคอย support ในการให้ทุนการศึกษาที่ให้เราเซตั้มได้เรียนต่อมัธยมแล้วก็ในช่วงชั้นถัดไปนะครับก็ในแต่ละเดือนเนี่ยคุณครูก็จะคุณลุงก็จะให้เงินที่ใช้จ่ายเนี่ยประมาณ สองพัน บาทสำหรับมัธยมทั้งมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลาย ถามว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย สองพัน บาทเพียงพอไหมก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้พอสำหรับการใช้จ่ายของของเด็กที่จะต้องไปเรียนในต่างจังหวัดเพราะว่าจะต้องมีค่ารถเหมา โดยเฉพาะในช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามาแล้วก็จะต้องมีค่าอินเทอร์เน็ตที่จะต้องทำรายงานอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ความลำบากในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราจะต้อง active ตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะต้องทำให้ตัวเองนั้นมีความสามารถที่หลากหลาย เพื่อจะได้ มีความสามารถในการทำงาน หรือว่าหาเงินในอนาคตได้มากขึ้น แล้วก็แล้วก็ได้ได้หลากหลายยิ่งขึ้น มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรานั้นกลายเป็นคนขยัน แล้วทีนี้จุดนั้นนะครับเป็นจุดที่ทำให้เรานั้นเกิดแรงบันดาลใจที่ที่พยายามที่จะก้าวข้ามข้ามผ่านไป ก็ การศึกษาตรงนี้เนี่ย มันก็เลยมันก็เลยเป็นไอเดียหนึ่งที่ที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องจึงไม่ไม่ไม่สามารถทิ้งการศึกษาตรงนี้ไปได้
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงมหาลัยแล้วนะคะ เหลาซือเนี่ยได้ตัดสินใจเข้าคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาจีน ซึ่งเหลาซือได้ค้นหาตัวเองยังไงคะถึงได้เข้าคณะนี้ค่ะ
อ่าเราจะต้องจบมัธยมปลายเนี่ยครับก็คือจบศิลป์จีนมาตอนแรกเนี่ยมีความชื่นชอบทางด้านภาษาจีนมากๆก็เลยเรียน ศิลป์จีนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอก่อนที่จะจบม หก ก็ถามกับตัวเองว่าสิ่งที่ชอบที่สุดนั้นคือภาษาจีนหรือเปล่า ปรากฏว่าได้คำตอบจากใจตัวเองว่าเรา happy นะที่จะเรียนภาษาจีน และเราก็ happy ที่จะเรียนศิลปะ อ่าแต่ทีนี้เนี่ยเวลาทำงาน เรา happy ที่จะทำงานศิลปะมากกว่ามากกว่าการท่องศัพท์ หรือว่าการเรียนรู้ประโยคหรืออ่านหนังสือก็เลยเข้ามหาลัยด้วยคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกทัศนศิลป์เพื่อไปเรียนศิลปะ ไม่ได้เข้าเอกภาษาจีนตั้งแต่แรกทีนี้เรียนศิลปะในมหาลัยอยู่ปีหนึ่งนะครับก็ มีเรื่องราวต่างๆมากมายผ่านเข้ามาก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเปลี่ยนทีนี้พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็เลือกคณะที่เรารู้สึกถนัดเป็นอันดับสองนั่นก็คือภาษาจีนก็เลยได้เลือกกลับมาในเส้นทางของภาษาจีน
แต่ช่วงปริญญาโทเนี่ยเราซื้อได้ได้เรียนต่อที่จีนถูกไหมคะอยากจะทราบว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราซื้อตัดสินใจไปเรียนที่จีนคะ
สำหรับในเรื่องของปริญญาโทเราจะต้องได้ทุนการศึกษาจากรัฐบาลจีนนะครับไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศจีนแล้วก็เลือกเรียนที่ มณฑลยูนนานเมืองคุนหมิงของประเทศจีนทีนี้ในทุนการศึกษานี้เนี่ยเราจะต้องรู้มาจาก สิ่งแวดล้อมก็คือทางบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็การ ประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ที่หลายๆคนพูดถึงก็เลยศึกษาหาความรู้ว่าใน อินเทอร์เน็ตเนี่ย ข้อมูลเกี่ยวกับทุนเนี่ยมี มีเพจไหนบ้างมีมีแหล่งข้อมูลไหนบ้างเอามาอ่านเอามาลองดูว่า ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะพาตัวเองไปได้ไหมปรากฏว่าพออ่านแล้วปุ๊บเออเราก็เห็นช่องทางว่าเราสามารถที่จะไปเรียนต่อตรงนั้นได้ก็เลยเริ่มที่จะสมัครทุนในปีแรกที่สมัครทุนนั้นก็เป็นไม่ได้ไม่ไม่ได้รับทุนตั้งแต่ปีแรกนะครับแต่ว่าเราจะต้องสมัครมาครั้งที่สองครั้งที่สาม เมื่อครั้งที่สามเนี่ยจึงได้ทุนการศึกษาไปเรียนที่ประเทศจีนตามที่ใจของเราคิดไว้
แต่ก็ตอนนี้เราซื้อกำลังศึกษาต่อปริญญาเอกใช่ไหมคะอยากจะทราบว่าอะไรเป็นเป้าหมายในการเรียนของเราซื้อที่อยากจะทำต่อแล้วอยากจะทำไปถึงไหนคะ
ปัจจุบันนี้นะครับเราเซตั้มก็ก็มีการเรียนต่อเหมือนกันทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราเซตั้มเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากเรียนจนสูงที่สุดนะครับในเลเวลที่สูงที่สุดก็มีอีกหนึ่งเลเวลก็คือ post doctor post doctor ก็คือ มีเป็นเลเวลที่มากกว่าด็อกเตอร์อีกทีนึงนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะเรียนต่อเพราะว่าถึงแม้ว่า เราอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ในอนาคตแต่การศึกษานั้นก็ย่อมมีข้อดีแล้วก็เป็นเป็นส่วนที่ทำให้งานของเรานั้นพัฒนาเป็นส่วนทำให้เรานั้นพัฒนาตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับก็อยากจะเรียนต่อจนที่สูงที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงการศึกษาทั้งหมดของเราซื้อแล้วนะคะอยากจะสอบถามถึง moment ที่ประทับใจที่สุดในตอนเรียนค่ะไม่ว่าจะช่วงไหนก็ตามเชิญเราซื้อเล่าได้เลยค่ะ
โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดหรออืมก็คงจะเป็นในช่วงประถม เพราะว่าเป็น moment ที่ไม่ได้สนใจการเรียนมากนักนะครับเหตุผลที่ที่ประทับใจเพราะว่าเราได้ใช้ชีวิต สนุกกับเพื่อนเต็มที่เพราะว่าเราจะต้องเห็นหลายๆคนในโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับมีเวลาค่อนข้างจะน้อยในการปฏิสัม ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวหรือว่าสังคมรวมถึงการเล่นซุกซนในวัยตามวัยที่ตัวเองนั้น เขาเรียกว่าเป็นเป็นวัยของช่วงนั้นๆนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเราโชคดีเราเรา happy มากๆในการที่จะใช้ในช่วงวัยนั้นน่ะมาเล่นสนุกมา รับประสบการณ์ตรงตามที่วัย นั้นที่เราเกิดขึ้นแล้วเราที่ตั้งโชคดีที่ที่เราเกิดเป็นเด็กยุค เก้าสิบ ก็เลยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะกิจกรรมที่แบบ ในชนบทนะครับก็มี กิจกรรมหรือว่าการละเล่นต่างๆที่ที่เราสามารถที่จะหามาได้แล้วเด็กยุค เก้าสิบ เนี่ยเนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ย อาจจะไม่ได้ก้าวไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงอยู่กับกิจกรรมแล้วก็เราจึงอยู่กับครอบครัวเราจึงอยู่กับเพื่อนได้มากกว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ที่จะอยู่กับมือถือหรืออยู่กับอินเทอร์เน็ต มากกว่า
แล้วอยากจะทราบถึงวีรกรรมอะไรแสบๆที่เราซื้อเคยทำไว้ในช่วงวัยเรียนหรือเปล่า
วีรกรรมแปลกๆหรอ อืม จริงๆมันมีเยอะนะแต่ว่า เออเราจะจำจำได้แล้วก็ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ถามว่าเออไม่อยากให้ใครลอกเลียนแบบเลยแต่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็น moment หนึ่งที่เราเคยทำมานั่นก็คือการ โดดเรียนในช่วงชั้นมัธยมปลายนะครับก็ตอนนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงก็ต้องขอโทษอาจารย์แล้วก็ขอโทษโรงเรียนไว้ก่อนนะครับว่า ใน moment นั้นเราอาจจะเป็นเราอาจจะเป็นเด็กแล้วก็อาจจะเป็นในช่วงวัยที่ มีความ สนุกอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองมากนักนะครับก็คือ ปีนรั้วเพื่อออกไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็แล้วก็โดดเรียนแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคน หรือว่าเด็กๆทำตามนะเป็นแค่เล่าให้ฟังนะครับว่าเออนี่มันเป็นโมเมนต์หนึ่งที่ที่รู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็หลายๆคนไม่ควรจะทำตามครับ
ก็ อันนี้อาจจะเป็นคำถามดราม่านิดนึงนะคะอยากจะทราบว่าเราซึ่งเคยเสียใจในการตัดสินใจอะไรบ้างของตัวเองบ้างไหมคะในช่วงวัยเรียน
อืม เอ่อถ้าเกิดว่าในเรื่องของความการเสียใจหรอ ก็น่าจะเป็น เอ่อ เรื่องที่เสียคุณปู่ อืมเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าสำหรับเราจริงแล้วนะในครอบครัวเนี่ยคนที่เราจะคิดว่าเรารักเขาที่สุด แล้วก็เขารักเรามากที่สุด อาจจะไม่ใช่หลายหลายคนอาจจะนึกถึงพ่อหรือว่านึกถึงคุณแม่ใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับเราตั้มนั้นคนที่ที่เราตั้มคิดว่าเขารักเรามากที่สุดแล้วก็แล้วเรารักเขามากที่สุดนั่นก็คือคุณปู่ อ่าคุณปู่ของเราตั้ม ทุ่มเทให้ทุกอย่าง เขาเขาจะอยู่ข้างเราทุกอย่างอยู่ข้างเราเสมอไม่ว่าไม่ว่าเราจะ อืม เราจะเราจะมีความสุขหรือว่าเราจะมีความทุกข์หรือเราจะเจออะไรก็แล้วแต่เขาพร้อมที่จะรับฟังเราเขาพร้อมที่จะ support เราเขาพร้อมที่จะอยู่ข้างเราเสมอ อันนั้นก็เป็น moment ที่รู้สึกว่าแบบ มัน มันแบบจุกอกเนาะถ้าเกิดตอนที่เขาเสียไปแต่ว่าวันที่เขาเสียนั้นไม่ได้รู้สึกที่ที่ว่าเสียใจหรือว่าร้องไห้ใดๆเลยแต่แต่เรารู้สึกหลังจากนั้นว่าเฮ้ยในวันที่วันที่เรามีเขาอ่ะ เราไม่เราไม่ได้ทำดีอะไรกับเขามากมายจนวันที่เราเสียเขาไปอะไรเงี้ยเราถึงได้รู้ว่า อ่า การที่เราไม่ได้ไม่ได้เข้าไป ดูแลเขาเต็มที่หรือว่าหรือว่า เอ่อดูหรือว่าเข้าไป พูดคุยกับเขามากมากขึ้นอย่างเงี้ยอืมมันทำให้ให้เรานั้นรู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้เอ่อหลายทุกคนเชื่อไหมว่า เราจะตั้ม เอ่อเรื่องจากคุณปู่ของเราตั้มเนี่ยเป็นเป็นอัมพาตครึ่งซีกเขาขยับตัวไม่ได้ เขาพูดไม่ได้ เขารับรู้ได้ แต่ว่ามันจะมีปฏิกิริยาบางอย่างที่เขารับรู้ได้เช่นการกระดิกมือ มีสองคนเท่านั้นที่เขากระดิกที่เขารับรู้แล้วก็เขาปฏิกับตอบสนองต่อการต่อการได้ยินเสียงนั้นก็คือ เสียงของลุงแล้วก็เสียงของเราตั้ม ซึ่งแม้กระทั่งพ่อเราตั้มดูแลอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ก็ยังไม่มีการขยับมือใดๆทั้งสิ้นจนได้ยินเสียงเราตั้มทุกครั้งจะต้องมีการขยับมือนั่นแปลว่าแปลว่าแบบ เขารักเรามากจริงๆนึกออกไหมแล้วแล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่า เราตอนนั้นเรากลัวว่า เรากลัวว่าแบบเอ่อ คือพอคนที่คนที่นอนเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์นานๆเนี่ยจะมีเรื่องของโรคโรคอะไรนะที่ที่ ที่เกี่ยวกับ ทางเดินหายใจ อ่ามันสามารถที่จะ แพร่กระจายได้เราก็กลัวว่าเออเราเราจะติดตรงนั้นก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปหาเขาบ่อยอืมซึ่งพ่อเราก็พยายามพูดอยู่เสมอว่าแบบ เออเข้ามาดูบ้างเพราะว่าคนที่เขารักไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแต่ว่าเป็น เป็นหลานเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เลยก็เลยรู้สึกเสียดายว่าแบบ
เรา
ทำไมเราไม่เข้าไปอะไรเงี้ยอืม จนตอนหลังก็เลยก็เลยเลือกเรียนภาษาจีนเพราะว่าเพราะมันมีความรู้สึกว่าแบบ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ ถ้าเราประสบความสำเร็จเราก็จะภูมิใจได้อืมทำให้เขาภูมิใจ
เราจะกลับมาช่วงปกติแล้วนะคะอยากจะทราบว่าเราจะมีทริคอะไรในการเรียนไหมคะหมายถึงเราซื้อเรียนมาเยอะขนาด
อยากจะแชร์
สำหรับทริคในการเรียนหรอ เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นภาษาจีนเราจะทำมักจะให้ เด็กๆเสมอในแต่ละช่วงของการของการเรียนภาษาจีนแต่ละการเรียนภาษาจีนแต่ละช่วงนั้นมันน่ามหัศจรรย์มากมันจะมีทริคใหม่ๆทุกช่วงที่ไม่เหมือนกันเหมือนตอนเริ่มเรียนคำศัพท์นะครับเราจะต้องจำคำศัพท์ด้วยรูปภาพด้วยเส้นแต่พอ เราเรียนไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยคำศัพท์เนี่ยจะต้องใช้ตัวอักษรเล็กๆง่ายๆเนี่ยเอามาประกอบกันเพราะฉะนั้นในการท่องศัพท์หรือในการจำศัพท์เนี่ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ในเรื่องของพินอินเวลาเราจำพินอินเนี่ยจะจำคล้ายกับภาษาอังกฤษเห็นไหมครับว่าในภาษาจีนเนี่ยค่อนข้างจะมีทริคเยอะมากเลยเราต้องแยกส่วนประกอบทั้งตัวอักษรจีนเนี่ยต้องเป็นอีกทริคนึงนะหรือพินอินต้องเป็นอีกอีกอันนึงนะหรือความหมายจะต้องใช้จินตนาการภาพเข้าไปดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะฝากเด็กๆจริงๆก็คือในเรื่องของอักษรจีนอักษรจีนเป็นอักษรที่สำคัญมากเวลาเราเรียนถึงขั้นสูงแล้วเนี่ย เราจะต้องจำอักษรจีนหรือว่า เห็น หรือว่าอ่านอักษรจีนเป็นหลักมากจากมากกว่าพินยินดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออ่านให้ได้ตัวภาษาจีนเพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าให้เด็กๆจะ support ได้ก็อยากจะให้ถือว่าการได้รับทุนมานั้นมันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวเราเองเราสามารถจะนำเงินนั้นเนี่ยไปซื้อของที่เราอยากได้แล้วก็เราสามารถที่จะนำเงินนั้นเนี่ยเอามาใช้เป็นเงินเก็บในการประกอบอาชีพหลังจากที่เราเรียนจบแล้วก็ได้
สุดท้ายนะคะอยากให้เราซื้อฝากนิดนึงค่ะว่าสามารถติดตามเราซื้อเราซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้นะครับก็คือเรามีเพจ Facebook นะครับชื่อว่าเรียนภาษาจีนกับครูตั้มถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลหรืออยากจะดูคลิปวิดีโอที่ที่นักเรียนของหลวงตั้มทำหรือว่าแม้กระทั่งคลิปวิดีโอที่หลวงตั้มสอนนะครับก็สามารถเข้าไปในเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเรียนภาษาจีนกับครูตั้มได้เลย
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้มาให้สัมภาษณ์ของเราในวันนี้ค่ะ